ทริปนี้เราเริ่มออกเดินทางกันตอนประมาณตี 5ครับ เพราะว่าอยากมาถึงจังหวัดกาญในช่วงที่ยังเช้าอยู่ แดดไม่แรงมากนัก อีกเรื่องหนึ่งก็คือเพราะว่าเรานัดเจอสมาชิกที่จะไปด้วยกันนะที่ปั๊มน้ำมัน แล้วก็เราจะแวะกินข้าวกันพักคนด้วยพักรถด้วยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงที่เราตั้งใจไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขับขึ้นปีล็อกกันต่อ ซึ่งระยะทางเนี่ยไม่ได้ไกลมากหรอกครับ แต่เส้นทางเนี่ยมันเป็นทางชัน แล้วก็เป็นถนนฝุ่นค่อนข้างเยอะ ก็เลยขออนุญาตชาร์จพลังกับข้าวเช้า แล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อ พวกเราเติมพลังด้วยมื้อเช้ากันเสร็จ พวกเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางควบกับสองล้อคู่ใจของเรา ขึ้นไปยังเมืองปีล็อก ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยครับ เราก็เจอลมเย็นๆพัดผ่านเสื้อกาดเข้ามาเป็นระยะระยะ มันก็ทำให้การขับขี่ของเรานะไม่เหนื่อยมากนัก ก็ขับรถออกมากันได้สักพักหนึ่งครับ เราก็มาเจอป้ายกับบ้านปีล็อก นั่นทำให้เรารู้สึกว่าเหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วครับ ที่เราจะได้ขึ้นไปสัมผัสอากาศเย็นๆ วิวสวยๆ บนบ้านปีล็อก เส้นทางในช่วงแรกของการขับขึ้นไปที่บ้านปีล็อก ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้สองข้างทาง และถึงตอนนี้แดดช่วงสายของวันจะแรง แต่ก็มีลมเย็นๆ ช่วยให้เราไม่เหนื่อยล้ากันมากนัก เราขับกันขึ้นมาได้สักพักใหญ่ๆครับ ก็มาเจอกับทางฝุ่น เพราะว่าช่วงที่เรามานั้นน่ะ มีการปรับพื้นถนนพอดี แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ กับความพยายาม ที่เราอยากจะขึ้นไปเจอกับบรรยากาศที่เงียบสงบ และได้ใช้ชีวิตให้ห่างจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ สิ่งที่ทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวอย่างพวกเราไม่เบื่อ กับการขับรถในระยะทางไกลๆ ก็คงหนีไม่พ้น ที่ได้ขับเข้าโค้งสวยๆ ทำให้เราได้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาของการขับขี่ครับ เรื่องหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการขับรถไปเที่ยวในทางฝุ่น ก็คงจะหนีไม่พ้นรถที่สวนมา พร้อมกับพาฝุ่นที่พื้น พุ่งขึ้นมา ให้เราได้กั้นหายใจเป็นระยะระยะ บางช่วงของถนนก็ทำให้เราแอบที่จะอดคิดไม่ได้ว่านี่เราขับรถขึ้นมาถูกประเภทหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวของทางขึ้นเหมืองปิล็อกนะครับ ก็จะสูงนิดนึง จากตรงนี้เนี่ยเท่าที่ถาม คนที่เคยมาแล้วเนี่ยครับถามเพื่อนถามอะไร ก็น่าจะอีกประมาณ 15 กิโล แต่ว่าถ้าเป็นระยะเวลาก็ น่าจะ เกือบครึ่งชั่วโมงกว่าๆครึ่งชั่วโมงบวกๆ
แล้วเราก็มาถึงบ้านปิล็อกกันจนได้ มันเป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆเลยครับ ที่เราได้เห็นป้ายบ้านปิล็อกยินดีต้อนรับ
ถึงที่พักของเราแล้วครับ ปิล็อกแคมป์วิว ก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับทาง ไปเข้าข้างในกันดีกว่า
พอพวกเราขนสัมภาระเข้าที่พักกันเสร็จ ก็เริ่มกางเต็นท์จับจองพื้นที่กันก่อน เราจะได้มีที่พักผ่อน ให้คลายความเมื่อยล้ากับระยะทางที่พวกเราเดินทางผ่านมา คุณอาอ้วนเจ้าของพื้นที่ปิล็อกแคมป์วิวบอกกับเราว่า ค่ากางเต็นท์ของที่นี่นั้นจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ แต่คุณอาอ้วนเปิดรับเป็นเงินบริจาค เพื่อนำเงินต่างๆไปช่วยเหลือเด็กๆ ที่ขาดเสื้อผ้ารองเท้า หรือแม้แต่ทุนการศึกษาในพื้นที่ พอเรากางเต็นท์กันเสร็จ เราก็พร้อมที่จะเข้าไปพักในพื้นที่เล็กๆของเรา เพื่อพักผ่อนให้หายเหนื่อยจากการเดินทาง และเริ่มใช้ชีวิตเงียบๆ ในแบบที่ไม่มีความวุ่นวายในเมืองเข้ามารบกวน สำหรับทริปการไปเที่ยวในครั้งนี้เราเลือกเก็บภาพนิ่งด้วยการใช้กล้องฟิล์ม เพราะว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่เราสนใจ เราอยากได้ภาพที่ให้ความรู้สึกว่าเราได้ย้อนวันวานกลับไปอยู่ในยุคที่ยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากนัก
พักผ่อนไปพักหนึ่ง วันที่เรามาเนี่ยพรุ่งนี้ที่บ้านอีตองเนี่ยเขามีเลือกตั้ง ก็มีได้ยินประกาศนะครับว่าจะไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลัง 6 โมงเย็น แล้วเดี๋ยวเราต้องรีบเก็บของเนาะแล้วก็ออกไปหาซื้อก่อน 6 โมงเย็นแล้วเราก็มานั่งพูดคุยกับเพื่อนตอนค่ำหมูกระทะอะไรเนี่ยเดี๋ยวลองคิดกันอีกทีนึง
พอเราลงไปซื้อของกันเสร็จ เราก็คิดกับเพื่อนว่า เราน่าจะขึ้นไปที่เนินช้างศึก เพื่อไปเก็บแสงเย็น เก็บรูปสวยๆ เอาไว้มาเป็นความทรงจำของพวกเรา และตามคอนเซปต์ทริปของเราไม่เลยก็หลง เราเลยทางเข้าครับ ก็เลยต้องวนรถกลับกัน พอเราขับกลับมาถึงทางเข้าของเนินช้างศึก พี่ๆก็บอกกับเราว่านักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะนำรถส่วนตัวขึ้นไปบนเนินช้างศึกได้ เราก็เลยต้องวนรถกลับครับ ถึงเราจะไม่ได้ขึ้นไปเก็บภาพสวยๆที่เนินช้างศึก เพราะว่าด้วยเวลาที่เย็นมากแล้ว กลัวว่าขึ้นไปจะไม่มีแสงให้เราได้ถ่ายรูป เราก็เลยตัดสินใจกลับไปที่แคมป์ของเราเพื่อเตรียมอาหารเย็นกันแทน ผมว่าความสุขของการที่เราได้ออกไปกางเต็นท์น่ะ มันไม่ได้อยู่ที่เราได้กางเต็นท์หรอก แต่มันอยู่ที่เราได้นั่งพูดคุยกับเพื่อน ที่เราสนิทมากพอที่จะมากางเต็นท์ด้วยกันมากกว่า และวันแรกของการขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวปีล็อกของเราก็จบลงด้วยการที่เรานั่งกินหมูกระทะพูดคุยเรื่องต่างๆ พรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นในบ้านปีล็อกและน้ำตกจอกกระดิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ